สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามีเรื่องเล่าสนุกๆจะมาฝากกันอีกแล้ว ใครพร้อมผจญภัยไปในโลกนิทานบ้าง ยกมือขึ้นนอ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 น
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปตามติดชีวิตของสัตว์ตัวหนึ่งที่ทั้งเฉลียวฉลาดแถมขี้เล่นสุดๆ ใบ้ให้หน่อย ตัวสีส้ม หางฟูฟ่อง เดาได้ไหม
ใช่เลย นั่นก็คือ สุนัขจิ้งจอกนั่นเอง
โอ้โห เพื่อนๆ เคยเจอสุนัขจิ้งจอกตัวจริงไหมครับ ถ้ายังไม่เคย ไงลองนั่งฟังเรื่องราวต่อไปนี้ดีๆ นะ สุนัขจิ้งจอกของเรามีอะไรเด็ดๆ เยอะเลย
นิทานของเราวันนี้มีชื่อว่า สุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่น
การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าเขียวใหญ่กลางแดดร้อน มีเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวยุ่งขี้เล่นกำลังเดินหาของกินพอดี
ใช่แล้ว วันนี้อากาศร้อนจี เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็เดินกระหายน้ำหิวข้าว จนท้องร้อง ครูกรูก โอ้ย จะหาอะไรกินดีนะ มันพึมพำกับตัวเอง
เจ้าจิ้งจอกมองซ้ายที ขวาที ดมจมูกฟุดฟิตวิดวิดแล้วทันใดนั้น มันก็มองเห็นอะไรบางอย่างระยิบระยับอยู่ข้างหน้า
พวงองุ่นสีม่วง สุกช่ำๆห้อยอยู่บนเถาวัลย์สูงปรี๊ดเลย เด็กๆจินตนาการสิ พวงองุ่นเย็นๆ น่ากินขนาดไหนในวันร้อนจัด
ใครหิวเหมือนเจ้าจิ้งจอกบ้าง ยกมือขึ้น เจ้าสุนัขจิ้งจอกตาวาวขึ้นมาทันที ถ้าได้กินนะ หูฟูเป็นขนมสายไหมแน่
ไม่รอช้า เจ้าสุนัขจิ้งจอกตั้งใจจะปีนขึ้นไปคว้าองุ่น เอาล่ะนะ 1 2 3 มันเขย่งสุดเท้าแล้วกระโดด พรวด แต่ไม่ถึงแม้แต่ลูกเดียว
แววเสียงเจ้านกตัวน้อยที่ผ่านมาด้วย โอ๊ะโอะกระโดดพลาดละสิ แต่เจ้าจิ้งจอกไม่ยอมแพ้ มันตั้งหลักใหม่ รอบสอง
คราวนี้มันถอยหลังยาวไปเกือบ10 ก้าว เอาฝ่ามือเช็ดเหงื่อนับใหม่ 1 2 3 พรวด เสียงกระโดดดังอีกครั้ง
แต่ก็ยังไม่ถึงอีกอ่ะ ครั้งนี้มันลงไปนั่งแปะบนพื้นด้วยความเหนื่อย ทำไมพวงองุ่นถึงต้องอยู่สูงขนาดนี้ด้วยนะ
แต่เด็กๆ เจ้าสุนัขจิ้งจอกยังไม่ยอมแพ้ มันมองไปรอบๆ หากิ่งไม้กิ่งใหญ่ ถ้าเอากิ่งไม้มาฟาดอาจจะตกลงมาได้สักลูก
มันอุตส่าห์ลากกิ่งไม้มาจากข้างป่า พยายามเอื้อมไปเขี่ยพวงองุ่น แต่มันก็สั้นเกินไป ลูกองุ่นก็แค่แกว่งไปมา แต่ไม่ร่วง
โอ้ย เจ้าจิ้งจอกเริ่มหมดความอดทนแล้ว มันเดินวนไปรอบๆ กัดเล็บคิดหนัก หรือจะปีนขึ้นต้นไม้ มันพยายามปีนแต่มันก็ไม่ใช่แมว ขาเกือบติด เถาวัลย์ก็ติดขน แทบจะตกหลังคาทั้งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเด็กๆเป็นเจ้าจิ้งจอก จะทำยังไงต่อดีนะ บางคนอาจจะปีน บางคนอาจจะกระโดด บางคนอาจจะรอก่อน ป่า
เจ้าสุนัขจิ้งจอกเหนื่อยหอบ ทิ้งตัวลงนอนใต้เงาองุ่น ใจมันยังอยากกินองุ่นจริง ๆ แต่แรงไม่มีแล้ว นอนพึมพำ เฮ้ย องุ่นพวกนี้คงเปรี้ยวมาก ไม่เห็นจะน่ากินสักนิด พูดจบก็ลุกขึ้น เดินคอตกกลับบ้าน
เด็กๆ รู้ไหม ขอโทษที่ต้องเฉลย ที่จริงเจ้าสุนัขจิ้งจอกแค่พูดแก้เขิน พอมันเอื้อมไม่ถึง แต่ในใจยังอยากกินองุ่นมากๆเลยล่ะ นี่แหละที่เรียกว่า อินกับองุ่น เอ้ย คิดหาข้ออ้างเวลาทำไม่สำเร็จ นิทานเรื่องนี้สอนอะไรเด็กๆบ้าง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ทำอะไรไม่สำเร็จ ก็มักจะหาข้ออ้าง บางทีมันง่ายกว่าที่จะบอกว่า โอ้ ของนั่นมันไม่ดีหรอก แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นเพราะเราแค่ยังทำไม่ได้ หรือยังไม่พยายามพอ
ใช่เลย เราควรกล้ายอมรับ ถ้ายังไม่ได้ก็ลองใหม่ หรือขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องอายนะ เพราะทุกคนเคยไม่สำเร็จมาก่อน เวลาทำอะไรครั้งแรก บางทีเพื่อนหรือพี่ๆ ก็พร้อมจะช่วยเรา แบบที่นกตัวน้อยช่วยเชียร์เจ้าจิ้งจอก
ในพุทธภาษิตก็มีสอนไว้เหมือนกันว่า คนที่เห็นแต่โทษผู้อื่น คอยแต่เพ่งโทษนั้น อาสวะก็เพิ่มพูน เขายังไกลจากความสิ้นอาสวะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้ามัวแต่หาข้ออ้าง โทษคนอื่น โทษสิ่งอื่น เราก็จะหยุดอยู่แค่นั้น แต่ถ้ากล้ายอมรับ เราก็จะก้าวหน้าได้อีกเยอะเลย
ขอแถมแบบสนุกสนุกๆก่อนจบสิ ถ้าเด็กๆเป็นเจ้าจิ้งจอก อยากให้ลองคิดดูว่าจะขอใครช่วยดี หรือจะหาวิธีใหม่ๆอย่างไร ถ้าอยากกินองุ่นจริง ๆ อาจจะรอองุ่นร่วง หรือไปขอความช่วยเหลือจากสัตว์เพื่อนบ้านก็ได้นะ
<laughs> จริงด้วยนะ ถ้าเป็นเราอาจจะไปชวนกวางยักษ์ที่คอยาว หรือให้ลิงปีนเก็บให้ก็ได้นะ แต่อย่าลืมขอด้วยความสุภาพด้วยล่ะ
เจ๋งเลย งั้นวันนี้ขอบคุณเด็กๆ ที่ฟังนิทานกับเรานะ หวังว่าเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่นจะสอนให้ทุกคนกล้ายอมรับสิ่งที่ยังทำไม่ได้ และเรียนรู้ที่จะลองใหม่อยู่กับความจริงอย่างกล้าหาญ
ขอบคุณทุกการรับฟัง เดี๋ยวคราวหน้ามีเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ
ลาก่อน